ลมครับนั่งรับลม เล่นๆนะนั่งรับลมไปเล่นๆไปเรื่อยๆครับผม นั่งรับลมเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมส่งคน เอ ไอ นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ รักกันรักกันนะครับพี่น้องชาวรอเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยครับผม นี่ครับน้องหล่อก็นี่ครับมาไลฟ์อยู่ ตรงนี้นะครับผม มานั่งรับตนานกันไปนะครับผมพบปะกันไปนะ ผิดถูกเดี๋ยวเราก็ว่ากันนะครับว่าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรใช่ไหมเราก็มานั่งเสนอหน้าให้คนที่เห็นนี่แหละครับผมง่ายๆ <laughs> ใช่ สวัสดียามเที่ยงครับพี่น้องชาวเลียวครับผมวันนี้ก็มานั่งไลฟ์สดอย่างนี้ครับผมทำคลิปสามนาทีนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องชาวเลียวบอกอะไรนะ <laughs> หาแต่ที่เดิมๆประมาณนี้นะครับผมหาที่เดิมๆเนาะนี่ก็ต้องมาไลฟ์สดที่ใหม่ๆนะครับไลฟ์สดนะ ก็ยืนยันตัวตนนะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรใช่ไหมเราก็มานั่งเสนอหน้าให้คนที่เห็นนี่แหละครับผมง่ายๆ จะหาคลิปหาอะไรก็ จะไปหาที่ไหนแล้วครับผม <laughs> อยู่ในโรงงานอย่างนั้น <laughs> ตาย ตายสวนมัน สวัสดียามเที่ยงครับพี่น้องชาวเลียวครับผมวันนี้ก็มานั่งไลฟ์สดอย่างนี้ครับผมทำคลิปสามนาทีนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องครับผมต้องรอนะ ฝากสนานกันไปนะครับผมพบปะกันไปนะ ผิดถูกเดี๋ยวเราก็ว่ากันนะครับว่าปกตินะครับผมพี่น้องชาวรอ <laughs> ชาวรอนะจ๊ะชาวรอนะครับรอสิบสี่วันนะครับผมใกล้จะครบแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับทำเจนจัดตะกดสร้างคลิปสามนาทีให้พี่น้องชาวเลียวได้เห็นนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมีความสุขสนุกสนานกันทั้งวันค่อยว่ากันนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมนี่ครับผม ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องหล่อก็พยายามเข้าไปหลังบ้านให้ทุกคนนะครับผม แต่ก็ไปช้าหน่อยไม่ว่าอะไรกันเนาะ <laughs> ไม่ว่าอะไรกันนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องครับผมน้องหล่อนะ ฝากปกตินะครับผมพี่น้องชาวรอ <laughs> ชาวรอนะจ๊ะชาวรอนะครับรอสิบสี่วันนะครับผมใกล้จะครบแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆค่อยว่ากันนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมนี่ครับผม ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะลมครับนั่งรับลม เล่นๆนะนั่งรับลมไปเล่นๆไปเรื่อยๆครับผม นั่งรับลมเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมส่งคน เอ ไอ นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ รักกันรักกันนะครับพี่น้องชาวรอขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องครับผมน้องรอนะ ฝากพบปะพี่น้องชาวเรือนะครับยามเที่ยงเนาะ ก็หา จากปกตินะครับผมพี่น้องชาวรอ <laughs> ชาวรอนะจ๊ะชาวรอนะคะรอสิบสี่วันนะครับผมใกล้จะครบแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมเราก็มานั่งเสนอนายคนดีไอนะครับผมส่งคลิปคนดีไอไปนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพบปะกันเป็น ปกติสนานกันไปนะครับผมพบปะกันไปนะ ผิดถูกเดี๋ยวเราก็ว่ากันนะครับว่าบ๊ายบาย ครับความยืนหยัดตะกดสร้างคลิปสามนาทีให้พี่น้องชาวเรียวได้เห็นนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมีความสุขสนุกสนานกันทั้งวันขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรใช่ไหมเราก็มานั่งเสนอหน้าให้คนได้เห็นนี่แหละครับผมง่ายๆ <laughs> ใจครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะคิดถึงกันนะครับคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับผม คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมพยายามไปหลังบ้านให้อยู่นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรใช่ไหมเราก็มานั่งเสนอหน้าให้คนได้เห็นนี่แหละครับผมง่ายๆ <laughs> ใจนะครับผม <laughs> พี่น้องชาวรอนะครับผม นี่แหละครับผมคือ การรอคอยนะครับรอคอยเหมือนเดิมนะครับผมเราก็เป็นรอคอยก็สนุกส่งคน เอ ไอ นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ รักกันรักกันนะครับพี่น้องชาวรอลมครับนั่งรับลม เล่นๆนะนั่งรับลมไปเล่นๆไปเรื่อยๆครับผม นั่งรับลมเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมกำลังใจให้กันนะครับผม คลิปสามนาทีนะครับผมน้องหล่อจะส่งคลิปสามนาทีนะครับผมเนี่ยนั่งไลฟ์สดอย่างนี้เลยนะครับผม นั่งไลฟ์สดนะครับความยืนหยัดตะกดสร้างคลิปสามนาทีให้พี่น้องชาวเรียวได้เห็นนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมีความสุขสนุกสนานกันทั้งวันเขา นั่งไลฟ์สดนะครับนั่งไลฟ์สดอยู่นี้นะครับผมนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับผมกำลังใจให้กันนะครับผม คลิปสามนาทีนะครับผมน้องหล่อจะส่งคลิปสามนาทีนะครับผมเนี่ยนั่งไลฟ์สดอย่างนี้เลยนะครับผม นั่งไลฟ์สดขอบคุณมากครับ ทักทายกันไปเนาะ ทักทายกันไป ยาม เที่ยงนะครับยามเที่ยงนะครับทักทายกันไปเนาะ เป็นกำลังขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะลมครับนั่งรับลม เล่นๆนะนั่งรับลมไปเล่นๆไปเรื่อยๆครับผม นั่งรับลมเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมหาคลิปหาอะไรก็ จะไปหาที่ไหนแล้วครับผม <laughs> อยู่ในโรงงานอย่างนั้น <laughs> ตาย ตายสวนมันค่อยว่ากันนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมนี่ครับผม ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณคิดถึงกันนะครับคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับผม คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมพยายามไปหลังบ้านให้อยู่นะครับผม <coughs> กำลังใจให้กันนะครับผม คลิปสามนาทีนะครับผมน้องหล่อจะส่งคลิปสามนาทีนะครับผมเนี่ยนั่งไลฟ์สดอย่างนี้เลยนะครับผม นั่งไลฟ์สดรอนะครับผม <laughs> พี่น้องชาวรอนะครับผม นี่แหละครับผมคือ การรอคอยนะครับรอคอยเหมือนเดิมนะครับผมเราก็เป็นรอคอยก็สนุกพบปะพี่น้องชาวเรือนะครับยามเที่ยงเนาะ ก็หา ผมก็ทำคลิปสามนาทีส่งคน เอ ไอ นะครับผมเพราะว่าอยู่ในโรงงานก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับผม <laughs> จะต้องนั่งคุยนะครับผมนั่งคุยแบบนี้นะครับแล้วงั้นเดี๋ยวก็ไม่มีคลิปครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยครับผม นี่ครับน้องหล่อก็นี่ครับมาไลฟ์อยู่ ตรงนี้นะครับผม มานั่งรับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องครับผมน้องหล่อนะครับ ฝาก ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องหล่อก็พยายามเข้าไปหลังบ้านให้ทุกคนนะครับผม แต่ก็ไปช้าหน่อยไม่ว่าอะไรกันเนาะ <laughs> ไม่ว่าอะไรกันนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรใช่ไหมเราก็มานั่งเสนอหน้าให้คน เอ ไอ เห็นนี่แหละครับผมง่ายๆ <laughs> จะหาคลิปหาอะไรก็ จะไปหาที่ไหนแล้วครับผม <laughs> อยู่ในโรงงานอย่างนั้น <laughs> ตาย ตายสวนมันขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรใช่ไหมเราก็มานั่งเสนอหน้าให้คน เอ ไอ เห็นนี่แหละครับผมง่ายๆ <laughs> ใจขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องหล่อก็พยายามเข้าไปหลังบ้านให้ทุกคนนะครับผม แต่ก็ไปช้าหน่อยไม่ว่าอะไรกันเนาะ <laughs> ไม่ว่าอะไรกันนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องครับผมน้องหล่อนะ ฝากเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีครับผม หาคลิปหาอะไรก็ จะไปหาที่ไหนนะครับผม <laughs> อยู่ในโรงงานอย่างนั้น <laughs> ตาย ตายสวนมันครับทำเตียนจัดตะกดสร้างคลิปสามนาทีให้พี่น้องชาวเลียวได้เห็นนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมีความสุขสนุกสนานกันทั้งวันหลังใจให้กันนะครับผม คลิปสามนาทีนะครับผมน้องหล่อจะส่งคลิปสามนาทีนะครับผมเนี่ยนั่งไลฟ์สดอย่างนี้เลยนะครับผม นั่งไลฟ์สดเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องครับผมน้องหล่อนะ ฝากกำลังใจให้กันนะครับผม คลิปสามนาทีนะครับผมน้องหล่อจะส่งคลิปสามนาทีนะครับผมเนี่ยนั่งไลฟ์สดอย่างนี้เลยนะครับผม นั่งไลฟ์สดถ้าคิดถึงกันนะครับคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับผม คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมพยายามไปหลังบ้านให้อยู่นะครับผม <coughs> ขอบคุณมากครับ ทักทายกันไปเนาะ ทักทายกันไป ยาม เที่ยงนะครับยามเที่ยงนะครับทักทายกันไปเนาะ ติดกับลมครับนั่งรับลม เล่นๆนะครับนั่งรับลมไปเล่นๆไปเรื่อยๆครับผม นั่งรับลมเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณ